บทสวดพระอภิธรรมเจ็ดคำพีการสวดพระอภิธรรมเจ็ดคำพีนี้ท่านโบราณอาจารย์ทั้งหลายเชื่อว่าหากได้สวดเองก็ดีหรือได้ฟังสิงสวดก็ดีซึ่งพระอภิธรรมเจ็ดคำพีนี้ด้วยมีจิตศรัทธาเลื่อมใสอยู่เป็นประจำแล้วจะทำให้ได้รับอนิสงส์มาก ทำให้เป็นที่รักใคร่ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายเป็นที่ยำเกรงแก่พูดผีปีศาจหรือช่วยป้องกันสิ่งอัปมงคลทั้งปวงและยังเป็นการสะดกเคราะห์ต่อชะตาชีวิตซึ่งจะช่วยให้มีอายุดืนยาวสามารถรอดพ้นจากเคราะห์ภัยต่างๆได้แม้แต่ในยามเจ็บป่วยก็จะช่วยให้หายได้เร็ว ตลอดทางเมื่อสิ้นอายุขัยไปแล้วย่อมส่งผลให้จุติไปอยู่ในสุคติภพสวรรค์ในที่สุดในการสวดพระพิธรรมเจ็ดคำพีนี้ตามหลักแล้วท่านให้เริ่มต้นด้วยการสวดบทต่างๆดังกล่าวมาแล้วในเบื้องต้นนั้นเสียก่อนทั้งนี้เพื่อเป็นการสการะบูชาพระรัตนตรยัยตามด้วยบทนวัตสการพระพุทธเจา้า และจึงเริ่มต้นสวดบทพระพิธรรมเจ็ดคำพีต่อไปตามลำดับบทพระสังคีนีกุสลาธามาอากุสลาธมมา saming samaye kama wacara kusara jeta ngopada ngoh tesoma na sasakatang yanasam วะปะนะตาสะเมงสะมะเยอนเยปิอาทิปะเตจสะโมปะนนาอรเปโนธัมมาอิเมธัมมากุสลาบทพระวิพัง ປັນຈາຂານທารຣປັນຂານໂອເວທະນາຂານໂໂສັນຍາຂານໂອສັງຂາຣຂານໂອເວ นาคันโตตาทักตาโมโรปาคันโตยานเกนเจโรปังอาเตตานาคตปาจุปันนังอาชตาตังวาปิเฮธาวาโอราิกังว วาตะเทกาจังอภิสันยุหิตวาอภิสันกิเตตวาอัญญังโวจติรปาคันโทพระธาตุกถา สังฆะหอะสังฆะโอสังฆะหิเตนะอสังฆะหิตังอสังฆะหิเตนะสังฆะหิตังสังฆะหิเตนะสังฆะหิตังอสังฆะหิเตนะอสังฆะหิตังสัมปโยโคเวปโยโคส ังปโยเตนะเวปะโยตังเวปะโยเตนะสัมปโยตังอสังคะหิตังบทพระปุคคละบัญญัติ ชาปัญญาติโยคันธภาญญาติอายตนะภาญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรย์ปัญญาติโพคลปัญญาติเกตตวัตโคลนางโคลปัญญาิ

โฉโนโคตรภัวพยโยปารโตอะพยโยปารโตอะภาภาคัมโนอะภาภาคัมโนะนิยโตอนิยโตอะปฏิปันโนะพาเลตโตอระหะอรหัตตายาปฏิปันโน บทพระกาถาวัตถุปุคโลอุปาลาปะติสาชิกาธาปรมานเทนาตอมันตายโยสาชิกาโทปรมาโทตัตโสุปคโล ลาปติสาชิกาณปรมาเทนาตินาเหวังวาตาเพอาชาณายเนคะหังหันเจโปคโลอุปลาปติสาชิกาณปรมาเทนาเตนวัตเรวาตาเพ โยสาจิกาโนปารมาโตตโตโสปุคโลอุปารามาิสานเจกาทปรมาเทนาเตเมชาบทพระยมกะเยเก थ कुशला धाम है कुशल मोला वापन कुशल मोला सा, तो सा, सा के धामा कुशला है कुशला สะละมัวเลนะเอกะมัวนายะวะปะนะกุสะละมัวเลนะเอกะมัวลาสัมเพเตธัมมากุสลาบทพระมหาปัฏฐาน เอตุปัจจัยโยอาระมะนปัจจัยโยเทปะเทปปัจจัยโยอะนันตรปัจจัยโยสมานันตรปัจจัยโยสหชาตปัจจัยโยอัญญมัญญปัจจัยโยเนรศยปัจจัยโยโอปเนสย ปาจัยโยปุเรชาตปาจโยปาชชาชาตาปาจโยกาเสวนปาจโยกามปาจโยวิปากปาจโยอาหารปาจโยอินตรียปาจโยชาณปาจโย มะฆาปัจจโยสัมปโยตาปจจโยเวมปโยตาปจจโยอัติปัจัยโยนาทิปัจจโยเวคาตปัจจโยอเวคาตปัจจโย